เฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลาเล่นนะ
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
บอกเลยว่า ซีนการต่อสู้ของพี่แกเนี่ย มันโคตรจะเท่โคตรจะจึ้ง มีเคมีแอบจิ้นอยู่นิดนึงนะฮะ ก็ไปดูมาแล้วนะครับสำหรับ Superman by James Gunn นะฮะ บอกเลยว่าเป็นการเปิดจักรวาลใหม่ DC ได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ และไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังเลยจริง ๆ นะฮะ แอคชั่นดุเดือดจัดเต็ม CG ฉากสวยงามอลังการงานสร้างมาก ๆ เลย แน่นอนว่ายิ่งดูในระบบ IMAX นะครับ คุณจะต้องฟินกับงานภาพและเอฟเฟกต์ที่โคตรจะยิ่งใหญ่เลยจริง ๆ เพราะหนังเรื่องนี้ถ่ายทำมาเพื่อ IMAX โดยเฉพาะ เราจะได้ดูในสัดส่วนพิเศษตลอดทั้งเรื่องในระบบ IMAX กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ร่วมสมัยกับเหตุการณ์ปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโซเชียลหรือเรื่องการเมืองครับ โทนหนังเนี่ยมีความสดใส ไม่ dark ไม่หมองหม่นแล้ว ทุกคนสามารถสนุกไปกับมันได้ง่ายๆเลยครับ ว่าด้วยเรื่องมีการรุกรานหรือการทำสงครามเกิดขึ้นฮะ และ Superman เนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของความหวัง มันจะมีฉากหนึ่งฮะที่เด็กน้อยเนี่ยถือธงเป็นรูปสัญลักษณ์ของ Superman นะฮะ ซึ่งฉากนั้นเนี่ยจะเป็นฉากที่ปลุกใจระดมพลนะฮะ ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความหวังว่า Superman จะต้องมาช่วยเขาแน่ๆเลย แล้วยิ่ง sound ดนตรีมันขึ้นมาเนี่ย พร้อมกับความฮึกเหิมอ่ะ มันทำให้เรายิ่งอินและเป็นฉากที่มี Impact มากๆ ฉากเนี้ยทำให้เราอะน้ำตาไหลออกมาเองเลยเว้ย คือไม่ได้ตั้งใจจะร้องแต่ว่ามันทรงพลังจริง ๆ ก็สำหรับตัว Superman ฮะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามีพลังอะไรหรือความเป็นมาเป็นยังไงนะฮะผมก็จะขออนุญาตข้ามเรื่องส่วนตัวของ Superman ไปนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าการ cast นี่เป็นการ cast ที่ดีมากๆ เขาเกิดมาเพื่อเป็น Superman คนใหม่เลยจริงๆ Superman ในเวอร์ชันนี้ก็จะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น มีความเป็นบ้านๆชนบท โตมากับชาวไร่ชาวนา เข้าใจหัวอกมนุษย์เป็นอย่างดี นั่นทำให้เรายิ่งอินไปกับ Superman คนใหม่ แล้วเราก็จะมาพูดถึงตัวละครอื่นในเรื่องกันบ้างนะเพราะในเรื่องนี้จะมีตัวละครที่ค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ถึงตัวละครจะเยอะเท่าไหร่ หนังเรื่องนี้ก็สามารถโชว์ skill หรือโชว์พลังพิเศษของตัวละครเนี่ยออกมาได้อย่างโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มาเริ่มกันที่ Justice Gang นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Guy Gardner หรือว่า Green Lantern นั่นเอง ออกมาทีนึงเนี่ยก็ขโมยซีนอยู่ไม่ใช่น้อยเลยฮะเขาเป็นตัวละครที่กวนส้นมาก แต่ออกมาโชว์พลังได้อย่างเจ๋งและแบบ cool มากๆเลย โดยเฉพาะตอนใช้พลังเป็นรูปมือโชว์นิ้วกลางอะเป็นอะไรที่กวนประสาทสุดๆ ตามมาด้วย Hawkgirl นะฮะ สาวน้อยเหยี่ยวของเรา ออกมาโบยบินโชว์ความแข็งแรงแล้วก็พร้อมทุบตีทุกอย่างที่ขวางหน้านะบอกเลยว่านางบ้าบิ่นมาก และคนสุดท้ายในแก๊งมิสเตอร์เทอริฟิกนะครับ เขาเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดอันดับ 3 ของโลก ด้วยความฉลาดของเขาเนี่ยเขาจึงคิดค้นสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมที่มีความก้าวหน้ามาสร้างอาวุธคู่กายที่เรียกว่า T-Sphere หรือไอ้ลูกกลมๆที่อยู่รอบตัวเขาอะนะ โดยเขาเนี่ยออกมาแย่งซีนสุดๆ เพราะฉากแอคชั่นของมิสเตอร์เทอริฟิกนะครับ มีการโชว์ให้เห็นถึงศักยภาพของสิ่งประดิษฐ์ของเขา ใช้ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง barrier ป้องกัน การโจมตียิงเลเซอร์ใส่ศัตรู หรือการใช้วิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูก็ยังได้เลย บอกเลยว่าซีนการต่อสู้ของพี่แกเนี่ยมันโคตรจะเท่โคตรจะจึ้ง มีฝั่งดีแล้วก็ต้องมีฝั่งร้ายฮะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งร้ายกันบ้างสำหรับตัว Lex Luthor ครับ แสดงได้ดีมากๆเลย ความร้ายกาจความอัจฉริยะของเขาเนี่ย เหมาะสมมากๆที่จะเป็นคู่ปรับกับ Superman แต่ก็มีเคมีแอบจิ้นอยู่นิดนึงนะฮะ และอยากให้จับตาเธอคนนี้เอาไว้ให้ดี Engineer ตัวร้ายของฝั่งลูเทอร์นะครับ Engineer หรือ Angela นะครับ นางมีพลัง เปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นอาวุธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมีด ปืน หรือกงจักรที่เราเห็นกันในตัวอย่างนะฮะ ถ้าไปดูในหนังจริงๆเนี่ย นางจะใช้พลังทำอะไรได้เยอะกว่านั้นมากๆ แล้วการดีไซน์ตอนใช้พลังอ่ะ คือสวยจริงๆ แล้วก็อีกคนหนึ่งฮะ เมทามอร์โฟ ผู้ที่มีพลังเปลี่ยนแปลงร่างกายนะครับ ให้กลายเป็นธาตุต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟ เหล็ก แสง เขาเปลี่ยนร่างกายตัวเองได้แม้กระทั่งคริปโตไนท์นะฮะ ถ้าจะมีใครชนะ Superman แบบง่ายๆ เห็นทีก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะฮะ และตัวหนังครับก็จะมีตัวละครที่ออกมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับจนทุกคนต้องร้องกรี๊ดในโรงอย่างแน่นอน บอกไว้ว่ามีมากกว่าหนึ่งตัว และ Superman 2025 by เจมส์กันนี้ ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนน ขอหักออกไป 1 คะแนนฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลข้อเสียของหนังเรื่องนี้กัน เนื่องด้วยหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ บางตัวละครอาจจะไม่จำเป็นที่จะใส่มาสักเท่าไหร่ กลุ่มของนางเอกและผองเพื่อนทีมงานทำข่าว Daily Planet เนี่ย คือออกค่อนข้างน้อย บางตัวอย่างที่บอกไป บางตัวแทบจะไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำ มันทำให้รู้สึกน่าเสียดายในจุดนี้ ก็โดยรวม Superman เวอร์ชันนี้นะครับ เป็นการเปิดจักรวาลใหม่ DC ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ยิ่งใหญ่อลังการ ฉาก CGI เนี่ยสวยมาก แอคชั่นเท่ดุเดือด กลุ่มตัวละครที่มีพลังพิเศษได้โชว์ skill ของตัวเองอย่างโดดเด่น ตัว Superman มีความเป็นมนุษย์มากกว่าที่เคย และคริปโตเจ้าหมาน่ารักของ Superman ครับ เขาจะออกมาขโมยหัวใจของทุกคน เพราะน่ารักมากๆ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างโดดเด่น ได้โชว์พลังและความ cute ไปแบบเต็มๆ ทุกคนต้องโดนเจ้าน้องคริปโตตกแน่นอน และนี่ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังใหม่ของ DC ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับ Superman 10 กรกฎาคมนี้ฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์
โชคดีแล้วกัน